คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับแอดมินก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับกับสูตรเจาะสามตัวเน้นๆนะครับในงวดวันที่สองเดือนแปดพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ กับสูตรตำราเลขกำลังวันนะครับสูตรถุงเงินนะครับ สูตรนี้นะครับ ในเดือนกรกฎาคมนะครับหรือว่าเดือนเจ็ดนะครับก็เข้าอย่างต่อเนื่องนะครับก็ให้เข้า หกงวดซ้อนนะครับสำหรับสูตรตำราเลขนะครับ กำลังวันสูตรถุงเงินนะครับ เดือนที่แล้วนะครับมีเก้างวดนะครับมีเก้าครั้งนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับกับสูตรนี้นะครับ นี่นะครับผมเป็น เป็น ตัวเลขกำลังวันนะครับ แอดมินก็จะ ผสมเลขสูตรลงไปนะครับอย่างละสามคู่นะครับ เป็นเลขกำลังวันสามคู่นะครับแล้วก็เลขสูตรจากทางช่องสามคู่นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับแอดมินก็จะเจาะให้นะครับผม สามคู่นะครับผมสำหรับตัวเลขจะลงให้หกคู่นะครับสำหรับในงวดวันที่สอง เดือนแปดพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็จะใช้สูตรนี้ต่อไปนะครับกับสูตรตำราเลขกำลังวันนะครับ เดือนที่แล้วก็เข้าอยู่นะครับหกงวดนะครับผมสำหรับเดือนนี้ก็ ลุ้นการใหม่นะครับในงวดวันที่สองเดือนแปด หกสี่นะครับก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับตัวเลขสูตรเจาะสามตัวนะครับ สำหรับในตารางนะครับผมจะเป็นเลขสูตรนะครับเป็นเลขสูตรแล้วก็เป็นเลขกำลังวันนะครับจากทางช่องนะครับก็มีสี่นะครับมีหก มีเจ็ดมีศูนย์มีสามแล้วก็มีสองนะครับสำหรับเลขสูตรนะครับ สำหรับล่าสุดนะครับแอดมินก็เจาะให้อยู่นะครับงวดที่แล้วนะครับ เลขที่ออกหวยลาวพัฒนานะครับแอดมินให้เจ็ด เจ็ดเก้านะครับผมออกหกเก้านะครับผมออกสี่สามสองห้าหกเก้านะครับแอดมินเม็ดเดียวนะครับเจาะให้อยู่ที่เจ็ดนะครับ เจาะให้อยู่ที่เจ็ดให้เด่นเจ็ดเก้านะครับผมออกหกเก้านะครับก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมเนาะเจาะไม่เข้านะครับก็จะเข้าสักเจ็ดงวดนะครับต่อสองหน่อยนะครับก็เลยเข้าหกงวดต่อสามนะครับสำหรับเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ สำหรับที่เข้านะครับผมก็คือเลขธูปนะครับเลขธูปเหรียญปู่อนาคราชนะครับผมที่ได้บูชามาจากแม่น้ำหนึ่งนะครับเข้าหกเก้านะครับผมแอดมินจุดเป็นครั้งแรกนะครับเข้าหกเก้านะครับผมก็ตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับงวดนี้นะครับผมแอดมินก็จะจุดอีกนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีก็ได้คอมเมนต์เข้ามานะครับอยากให้แอดมินจุดนะครับผมก็นี่นะครับผมเป็นเหรียญปู่นะครับเหรียญแท้นะครับผมที่แอดมินได้บูชามานะครับ เป็นเหรียญปู่อนันตนาคราชนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าครั้งแรกเข้านะครับผมหกเก้านะครับผมเนาะอ่า สำหรับเหรียญปู่แอดมินก็เห็นเป็นหกเก้านะครับแอดมินก็ เขียนไว้ท้ายคลิปให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ชมอยู่นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับ ของแนวทางไทยแอดมินก็ได้ลงไปแล้วนะครับผมก็สามารถไปดูได้นะครับที่หน้าช่องนะครับแล้วก็ชุมชนได้นะครับแอดมินก็โพสต์ไปตรงนั้นนะครับถ้าหาไม่เจอก็เข้าไปหน้าช่องเลยนะครับได้ขอโชคให้แล้วนะครับผมเนาะครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมสำหรับแนวทางไทยที่ขอไป นะครับอันนี้ก็เป็นปีเสียหินหยกทรัพย์นะครับผมหินเรียกทรัพย์นะครับของแม่น้ำหนึ่งที่ได้บูชามานะครับก็มาเฮงๆด้วยกันนะครับ ครับผมก็มาดูเลยนะครับผมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะนะครับตัวเลขให้อยู่ที่สี่นะครับ ก็จะมีสอง สี่นะครับหก สี่ หนึ่ง สี่แล้วก็ศูนย์ สี่ สำหรับเด่นสี่แอดมินก็จะเจาะมาแค่สามคู่นะครับ สำหรับตัวเลขในตารางนะครับเป็นเลขสูตรแล้วก็เลข กำลังวันนะครับ สำหรับเด่นสี่นะครับตัวเด่นๆนะครับแอดมินก็จะวงกลมไว้ให้นะครับเป็นสีเขียวเหนียวซับแล้วกันนะครับ เด่นสี่ตัวเด่นก็จะมีหก สี่นะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบสี่นะครับก็จะมีหก สี่นะครับผมแล้วก็ สอง สี่นะครับคือตัวเด่น สำหรับหนึ่ง สี่กับ ศูนย์ สี่นะครับลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสายวิ่งสายรูดถ้าอยากรูดสี่ก็รูดนะครับผม สำหรับตัวที่สองนะครับเน้นอยู่ที่เจ็ดนะครับ เน้นอยู่ที่เจ็ดนะครับก็จะมีเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดศูนย์นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับก็จะเป็นเจ็ดสาม เจ็ดสาม สามเจ็ดนะครับไปกลับนะครับ แล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับก็จะเจาะให้สองคู่ นะครับผมเนาะไว้เพื่อรับชมนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับตัวเด่นก็เจ็ดสามนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับก็จะเจาะมาสามคู่นะครับ สำหรับสุดท้ายเลยนะครับก็คือศูนย์นะครับก็จะเจาะให้ สี่คู่นะครับผมสายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับสำหรับคนงบน้อยก็เจาะให้สองคู่นะครับ ศูนย์ก็จะมีศูนย์หก ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์ห้านะครับตัวเด่นก็จะเป็นศูนย์หกนะครับ ตัวเด่นนะครับ ศูนย์หกกับศูนย์ห้านะครับผมอ่าศูนย์สามก็ลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับศูนย์สาม ศูนย์สองนะครับสำหรับตัวเด่นเจาะมาแค่สามตัวนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดวันที่สอง สิงหาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี ที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินนะครับผม เจาะให้นะครับผมก็สามารถเลขเลือกในตารางได้เลยนะครับเป็นเลขสูตรนะครับแล้วก็เลขกำลังวัน มีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับคัดสรรมาอย่างดีแล้วนะครับสำหรับงวดที่แล้วในตารางก็มีนะครับผมหกเก้านะครับสี่หกเก้านะครับ สี่หกเก้านะครับถ้าโอหกเก้าไปชมก็จะเข้านะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เอาเลขในตารางนะครับจับวินนะครับ สำหรับเลขชุดสี่ตัวโต๊ดนะครับผมสี่ สามตัวโต๊ดสี่ตัวโต๊ดนะครับก็จะมี ศูนย์หกสี่ ศูนย์เจ็ดสามนะครับ ตัวเด่นก็ศูนย์หกสี่นะครับตัวรองก็ศูนย์เจ็ดสามนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับสี่ตัวโต๊ดนะครับก็จะมีเจ็ดศูนย์หกสี่ตัวเด่นนะครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดสามตัวรองนะครับผมอันนี้รองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับชุดเบิ้ลก็จะมีสี่สี่ เจ็ดเจ็ด ศูนย์ศูนย์ สามคู่นะครับ เบิ้ลเจาะให้สามคู่นะครับในงวดประจำวันที่ สองเดือนแปด หกสี่นะครับหรือว่าเดือนสิงหาคมนะครับเดือนแรกนะครับเดือนนี้เราก็มาลุ้นกันนะครับว่าสูตรตำราเลขกำลังวันนะครับสูตรถุงเงินนะครับเดือนนี้จะเป็นหมูหรือจ่านะครับถ้าเข้าดีก็จะใช้ต่อไปนะครับถ้าหลุดเยอะก็จะเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชมเพื่อความลุ้นชมเพื่อความบันเทิงนะครับแอดมินก็ไม่สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับนำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก่อนจะออกไปแอดมินก็ฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแอดมินด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ